สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟวันนี้เช่นเคยค่ะ เย้และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกันใน map Winter Board Game ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะเข้าไปอยู่ในบอร์ดเกมนั่นเองทุกคน
ว้า
ว้า
วเขาอยู่ในบอร์ดเกมเลยเหรอ
วตื่นเต้นมากใช่เราจะเป็นตัวหมากเดินอ่ะ ปกติเราจะเล่นบอร์ดเกมใช่ไหมมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นตัวสีๆใช่ปะที่แบบว่าจะเดินเดินเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยเราต้องเข้าไปอยู่ในบอร์ดเกมเองเลยเว้ยสุดยอดอะทุกคนอ่ะ
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลย
อันนี้ก็คือ how to play นะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้เลือกตัวละครที่คุณอยากจะเล่นนะคะ แล้วก็ให้ทอยลูกเต๋านะคะทุกคน ส่วนจะมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชนะมินิเกมนะคะ ก็จะได้เดินไปทั้งหมด 6 ช่องนั่นเองค่ะทุกคน ว้าวโคตรโกงเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครคนไหนนะคะ ที่ขึ้นไปยังบนรถของซานตาคลอสได้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็น่าจะมาเล่นกันประมาณ 3 รอบนะคะ ทุกคนก็จะแข่งกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันค่ะ <laughs> ถ้าเธอชนะไป 2 รอบอะถ้าเธอชนะ
หลับตาก็ชนะ
2 รอบเขาจะตัดว่าเธอชนะไปเลยนะ เขาจะไม่แข่งอีกรอบหนึ่งนะ โอเคปะ
อ่าได้
ป่ะเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันดีกว่านะคะทุกคน
โอ้
อุ้ยน่ารัก
ผมต่อให้ด้วยผมใช้เท้าเล่นยังชนะเลย
เขาจะเป็นตัวอะไรดีอะ โอ้ยมันเนาะมันเนาะรอบนี้เขาเป็นนี่ดีกว่า
<chuckles>
Snowman Snowman น่ารัก
เป็นนี่
เอ้ย
นี่
โอเคค่ะทุกคนไปะ
ตุ๊กตาผี ตาขนมผิง
สตาร์อุ้ยเอาโอเคเป็นคนแรก โอเคได้ทอยคนแรก
เฮ้ยมันใส่หัวด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เอ้าสวัสดีไหนเขาขอดูสิ <laughs> เขาเป็นหัว snowman น่ารักอุ้ยโอเคทอยลูกเต๋าแล้ว
ไปแล้
ได้ 2เหรอ
ววู้
เดี๋ยวฉันตามไป
<chuckles>
ก็แค่2อ่ะ เดี๋ยวฉันตามไป นี่ค่ะทุกคนทอยลูกเต๋า เอ้ามินิเกมมาได้ไงเนี่ย เอ้าเขาได้มินิเกมอ่ะ
จะเล่นให้ชนะจะเล่นให้ชนะเคนก็จะ
เขาได้มินิเกม Eat all of your cookie first กินคุกกี้ให้หมดก่อนคนแรกว้ายกดผิด เมื่อกี้เรากดคลิกซ้ายอ้าวไม่ทันแน่เลย
<laughs>
โอเครอเขาก่อนดี โอเครอเขาก่อนอย่าเพิ่งชนะนะ โอเคนะไอ้อ้วนอย่าชนะนะ
อืม
อย่ากินเยอะได้ไหมขอ อีกนิดเดียวเองทุกคนไม่น่าพลาดเลยอ่ะ
<laughs> เจ๊อยู่ไหนอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เขาอยู่นี่เขายังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลยโห
<chuckles> ว้าไปอีกสาม
ได้ทอยอีกแล้วอ่ะไป3เลยเหรอโอ้ my god พี่ยังไม่ไปไหนเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว5ไปแล้ว ไปก่อนนะโอ้ไกลไกลไกลมากทุกคน
ไปก่อนอะไรฉันอยู่11ไปก่อนไรเจ๊
ฉันอยู่ตรงนี้โอเค เฮ้ยโอเคทอยได้4แน่โห เฮ้ยเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยโห
ทีมนี้เราใส่ชนะแล้วแหละ
ทุกคนไปพี่ขวัญกดทอยลูกเต๋าเอ้าเขาได้มินิเกมเหรอโอเคเขาได้มินิเกมมามินิเกมนั่นก็คือ Firecrack 8อ๋อ
หาคุกกี้ถั่ว
8 อันคุกกี้ถั่วแล้วก็เอามาให้
บิสกิตถั่วใช่บิสกิตถั่ว
ทหารกินเฮ้ยทำไมเธอรีบจังอะทำไมเธอรีบจังเธออ่านภาษาอังกฤษออกเธอรีบเลยนะแหม
อาหารเสือดำ อะไรหรอ อะไรหรออะไรหรอ
รีบเลยนะทำไมเธอเร็วจังอะหูแค่4แล้วพี่ขวัญเพิ่งจะได้แค่2เองอะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยผมไม่ชนะอีกแล้วเหรอ
ความไวของคนนั้น <chuckles> เออ ใกล้ๆบ้านก็มีเธอยังไม่เก็บเองอ่ะ
โอ้ก็มันไม่เกิดอะบางทีมันก็ไม่เกิดอะ
มันเก็บได้ทีละอันนะทุกคนมันเก็บได้แค่แบบรอบหนึ่ง
โอเคอ่อนให้เขาหน่อยจีเอ้าเขาเดินมาฝั่งนี้ไม่มีโอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเคอ่อนให้เขาหน่อยมัน8อันเธอจะชนะแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่อนให้เขาก่อนอ้า
เออ เขาไม่เจออ้าวเจอละ <laughs>
เขาไม่มีการอ่อนให้เราเลยว่ะดูอ้าได้มินิเกมอีกแล้วเหรอ
21-5 ใช่
ชนะแล้วมั้งโอเค21แล้วอะเอ้ยรอบนี้เราจะไม่พลาดรอบนี้เราจะไม่พลาดคลิกขวาคลิกขวากิน
เฮ้ยกินคุกกี้แล้ว
โอเค
ใครมากันวะใครมากันวะ
โอเค มันเท่ากันอ่ะเขารู้สึกว่ามันจะเท่ากันเขารู้สึกว่ามันจะเท่ากัน
เออดูมันเสี้ยววิอ่ะมันเสี้ยววิอ่ะใครมากันวะ <chuckles>
เขาต้องชนะดิรอบนี้
เฮ้ย
เย้เย้เย้ตามมาแล้วทุกคนเป็น11แล้วตอนนี้วู้ถอยลูกเต๋านี่แน่อ้าว
ไม่ได้กินอีกแล้ว
ได้มินิเกมอีกแล้วโทษที
ทำแต้มเหรอ <chuckles>
เฮ้ยมีมินิเกมแค่2อันเองเหรอแต่อันนี้โอเคแบบโกงอ่ะโอเคโกงมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยวิ่งชนไอ้เนี่ยไอ้แคนดี้เนี่ย <laughs> ไอ้แคนดี้วิ่งชนแคนดี้
เออ <chuckles>
เราไม่ชนะโอเคแน่เลยทุกคนอันนี้เกมนี้โอเคเขาเก่งอ่ะ
หรอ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 
คือ ใช่หมดแล้วเนี่ยโอเคแบบเอาใกล้ๆบ้านหมดแล้วอะหน้าบ้านอะ
เฮ้ย
เร็ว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 
หาไม่เจอแล้วไม่มีแล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว เฮ้ยมีบนหลังคาด้วยเก็บบนหลังคาแป๊บ
หมดแล้ว
ลงแป๊บ ลงแป๊บ
<chuckles>
เก็บแป๊บเอ้ย บนหลังคายังมีอีกหนึ่งยังมีอีกหนึ่งโอ้ยทันเขาปะเนี่ยทันเขาปะเนี่ยจะทันเขาปะเนี่ยเพิ่งจะได้แค่6เองไหนไม่เห็นมีเลยเดินรอบบ้านก็ไม่มีแล้วเนี่ยโอ้อะ
เจอแล้ว <chuckles> เอ้ย <laughs>
<laughs> โอ้ยโอเค 27แล้วอ่ะ
ว้าวใกล้ถึงยังเนี่ย
โอ้ my gosh โอ้ my gosh
ไม่มี Jelly Bear ด้วยจะดูดิตรง map อะ
จริงเหรอ
นะ
อ๋อ ของเขาตอนนี้อยู่ที่น้องแพนกวินอยู่
ไปทางไหนวะ ต้องไปทางไหน
อุ้ยเธอ 30แล้วเหรอตามลูกศรไป
อ๋อเจอละ
โอ้ my god พี่แพ้แน่เลยทุกคนตานี้ไป
มันมีกี่อันน่ะ
พี่ต้องได้แต้มไม่เยอะไม่รู้อ่ะเธอใกล้ถึงไอ้นั่นยังอ่ะรถลากของซานตาคลอสอ่ะ
ทำไมเธออยู่ข้างบนน่ะ ไม่อยู่ข้างล่างยังไม่เห็นเลย
โอ้ยเธอใกล้ถึงแล้วดิใกล้ถึงแล้วมั้งเขาเพิ่งมาอยู่ตรงนี้เองโอเค ปาไปทำไม
<laughs>
ปาคืนเลย <laughs> ว้ายได้แค่1เหรอ <laughs> สมน้ำหนักสมน้ำหนัก
เออ เออ <chuckles> แยกกันสองเหรอ
เอารู้ได้ไงอ่ะแอบมองเหรอ เฮ้ยโอเคโอเคได้แค่1พอโอเค1พอ <laughs> 1
เอ้ย ได้ 2
เฮ้ย รอบนี้พี่ต้องได้เยอะกว่า
ได้
อุ๊
ได้ 1 <laughs>
ได้ 1ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลย
อุ๊ย
โอเคได้มินิเกมเหรอ
ใช่
Eat cookie
อะไรอะ
เฮ้ย collect 10อ๋อ
อุ๊ย
อะไรอะเก็บของขวัญให้ครบ 10อ๋อ
เก็บของขวัญ
ไหนของขวัญ
ไหนอะ
ว้าย
อุ๊ย
โอ้นี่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 หล่นหล่นหล่นมาทางนี้
ไหนอะ
เก็บแล้ว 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 เก็บแล้วอู้หูอุ้ยแต่โอเค ได้เยอะกว่าพี่ขวัญว่ะทุกคนเขาเก็บไวมากเลยอะ
อุ๊ยแล้วเขาหล่นลงมาข้างล่างคืออะไร
สู้ๆนะ สู้ๆนะเขาเก็บอยู่ข้างบนชิลมากจังหวะนี้อุ้ยแต่โอเค 9แล้วเหรอไม่เขา9เย่
ไม่แพ้แล้ว เขาร่วงอะ
<laughs> โอเค ตอนนี้พี่ขวัญตามมา23แล้วทุกคน <laughs> ทอยลูกเต๋าแป๊บ ได้2 ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ทำไมมันขึ้นเป้าเธอไม่เดินไปถึงเป้าอะ
นี่ไงเขากำลังเดินมาแล้ว โอเค ทอยได้ โอ้โห5เลยเหรอชนะเลยปะเนี่ย
ว้า ว2 3 4อ้าวทำไม
ชนะยังอ่ะ โอ้ยยังไม่ชนะว่ะทุกคน ยังไม่ถึงมั้ง
เนี่ย อีกอันหนึ่งเหรอ
เธอยังไม่ถึงอ่ะสิ
นี่ไงรถราง
เขาได้แค่ 2เอง เฮ้ยน่าจะอีกอันหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ย ได้ 4
4 ว้าว
โอเค ได้ไป1แต้มแล้วทุกคน โอ้ย โอเคอีกแล้วอะไม่น่ากดให้โอเคได้ที่1เลยอะโอเคได้ทอยก่อน
ไหน
<laughs>
ตามมานะเร็วๆ
เจ้ากวางโง่ไหนฉันดูหน้าฉันก่อน อุ้ยฉันเป็นเด็กน้อยน่ารักมากเลยอะ
ตามมาเร็วๆ
ไปแล้วทอยแล้ว อ้าวทำไมต้องไปดึงด้วยเนี่ยโอ้โห
<laughs>
แกล้ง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 ฉันอยากได้เยอะกว่านี้มันไม่ได้เยอะได้เท่าไหร่อ่ะ4
มักน้อยเหรอเราอะมักน้อยเหรอ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
โอ้ยรอด้วยดิ มาตาฉันอย่าได้มินิเกมไม่เอาไม่เอามินิเกม
อุ๊ย
อุ้ย5ไปแล้วนำโอเคสินะ <laughs> ฮ่ายบ๊ายบายนะจ๊ะเจ้ากวางน้อย ฉันอยู่นี่จ้ะ <laughs>
ไม่เห็นมีไอ้นี่เลย
เฮ้ย เอ้า เขาบอกว่าฉันได้บันได
ปีนได้บันได
โอ๊ย ไปก่อนนะ โอเค
โอ๊ย ถูกแล้ว
ไปแล้วนะ โอเคจ๋า
ตาเขายัง
ตาเธอแล้วอุ้ย โอเคได้ 3บ๊ายบาย
เราได้ 3
โอเคเลยบันไดด้วยอ่ะ
หวยเธอหล่นหวยเธอหล่น
ตาเขาไม่หล่นแน่นอน อุ๊ย ได้2โอเค ค่อยๆไปก็ได้ตอนนี้ ไม่รีบ ไม่รีบ ไหนนะ
4
อุ้ย โอเคกำลังตามมาติดๆเลยทุกคน
1 2
เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีใครได้มินิเกมเลยไม่ต้องมาหรอกมินิเกมอ่ะ
เออตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวเล่นเอง
2เองเก็บได้ 2
เฮ้ยได้แค่ 2เองอ่ะ ทำไมได้น้อยจังอ่ะ เฮ้ย ข้ามสะพานแล้ว ไอ้มาอยู่ตรงนี้ อ้าว โอ้โห
<laughs>
มันให้เขาเดินกลับมา3อัน แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เดินกลับ3อันเธอลงไปเลข3 <laughs> แล้วทำไมเรามีลูกเต๋า2อันอะ
เออว่ะเขาลงมาเลข3เลยนี่ว่ะอ้าว โอเคถอยได้3ไม่ ทำไมเขาต้องสวยขนาดนี้ด้วยเนี่ย โอ้ my gosh แล้วฉันต้องเดินทางไหนเนี่ย ทางนี้หรอ โอ้โหเดินกลับมา3เลยอะทุกคน
<laughs>
เซ็งอะอ๋อ อุ้ย19แล้วโอเค19แล้ว ไม่นะ
จ่อง
ผมจะไม่แพ้อุ้ยไปจ้า
เฮ้ย K12แล้วอะไวจัง
ไปจ้าไปจ้าโอ้ยขอให้เคตกลงมาขอให้โอเคตกลงมา1อุ้ยได้มินิเกมเหรอ
ใช่
มินิเกมนั่นก็คือ อันนี้ถนัดอะพอดีอันนี้เก่งมากเลยอะกินแล้ว
ใครบอกกันวะ
กินแล้วไม่รู้เขาว่ามันพร้อมกัน
แต่เราแบบ เธอเป็นเจ้าของเซิร์ฟเราอาจจะ ping กว่าก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอ้าวแล้วเธอหยุดกินทำไมอะ
ไม่ได้หยุด
เอ้าเมื่อกี้เขาเห็นเธอหยุดกินเขาชนะแล้ว <laughs> อ้าว
เฮ้ย
อุ้ยเดินเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไม่เราชนะเห็นไหมเราอยู่25
เอ้าเธออยู่25อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เธออยู่14เห็นไหมเธออยู่ที่เดิมอยู่เลยตอนแรกเธอ12แล้วเธอทอยได้มา2อันเป็น14
เอาเหรอเธอชนะเหรอ
เย้
ผมไม่ได้ดูว่าใครชนะเฮ้ยมันเคยมาถึงตรงนี้แล้วมันเคยจะชนะอีกเหรอไม่นะ
ไป4แต้มจ้า
ไม่นะ ไม่นะขอ6แต้มขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะ1แต้มเนี่ย
2แต้ม
เฮ้ยไม่นะโอเคไม่ตกเลยเหรอโอเคไม่กลับไปหน่อยเหรอ
ที่อยู่ข้างล่างแล้วตกไปไหนอีกอะมันตกได้อีกเหรอี
กลับไปอ กไม่หมายถึงว่าถอยกลับอะเธอ31ถอยกลับไป3อย่างเงี้ยไม่นะหุย
3 ได้3 แต้ม
ไม่นะเราจะแพ้เหรอทุกคน
ตุ้งตุ้งตุ้งนุงตุ้งเนียว
ไม่นะเราจะแพ้เหรอ
ตามมาเร็วๆตามมาเร็วๆไอ้น้อง
กำลังตามไปครับลูกพี่หุย
มันลงอีกไม่หาเลยนะ
แถวนี้อย่าบอกนะว่าล่วงอีกอะไม่ยังเฮ้ยมินิเกมไม่นะโอเคชนะแล้วดิมันเท่าไหร่อะตอนนั้นตายที่แล้วเธอได้เท่าไหร่อะ
อุ้ย จะ45
อุ้ยไหนทำไมไม่เห็นมีแคลกสักอัน
นี่ไงเกิดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคไวอะโอเคไวมากทุกคน โอเคไวเกินอะเราไม่ทันเขาอะเนี่ยเขามาเก็บอันที่มันอยู่ใกล้ก่อนเลยอะ
<laughs>
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ชนะแล้ว
แล้วทำไมเธอไม่วิ่งอ่ะ เธอจะไม่กดวิ่งอ่ะ
โอ้ ยเขายอมแล้วเขายอมแล้วเขายืนเล่นแล้ว เขายืนเล่นแล้วไม่ทันเธออ่ะเขาไม่ชอบตรงที่มันบังอ่ะมันติดอ่ะมันเดินแล้วติดอ่ะ
เดินไม่โดนเองอะโทษใครอ่ะ
อ๋อไม่อยู่ก็ได้ <laughs> โอเคชนะอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยชนะเลย <laughs> จบเกมอ่ะ
ไม่ทุกคนไม่จบขออีกตา
อ้าว2-1แล้วอ่ะ
ขออีกตา2-1 2-1รู้ว่าเธอชนะแต่เขาขออีกตาหนึ่ง2-0เหรอเล่นก่อนทุกทีหุ้ย
ให้ 2-0ดิ
รอบนี้เรามาว่ะเฮ้ยดวงเราอาจจะมาว่ะ
เจอ ว่าจะมีวาสนามา
ไปแล้วนะไปแล้วนะ เฮ้ยโอเคเขา2แล้วว่าทุกคนเราแพ้ได้ไงเนี่ยไม่เป็นไร
เจอว่าเจอมีวาสนามา
โอ้โห
น
ไปไกลจังอ่ะ
อุ้ยข้างหน้าเป็นบันได
ไม่คิดจะรอกันบ้างนะหรอโอเค4เฮ้ย
เพนได้ขึ้นบันได
เฮ้ยเขาได้ขึ้นบันไดเหรอเยี่ยมไปก่อนนะบ๊ายบาย
อันนี้เราก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ขึ้นก็ครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าเป็นอีกนะขอร้อง
เจอวันเธอมีอาชาโนมา
เฮ้ย ได้มินิเกมนั่นก็คือ
อุ้ย
เย่เก็บของขวัญเก็บของขวัญเก็บของขวัญไม่แน่ใจแฮะของขวัญของเขาเฮ้ยทำไมแถวเขาไม่มีของขวัญเลยล่ะ
ต่อยกันได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ย แถวเขาก็ไม่มีแล้วเหมือนกันมันอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเย้
เราลงมาข้างล่างอ่ะ <laughs> อุ้ย22แล้วเหรอ
อย่าตกอีกนะห้ามตก1แต้มเดินทางไหนเนี่ย
ช้าช้า
ฝั่งนี้ทุกคนโทษโทษโทษหลงแมปโอเค ผมจะไม่ตก
Do you want to be rock
เอ้ย โอเคกำลังตามมาแล้วทุกคนเราจะต้องทิ้งห่าง
มา
เฮ้ยโอเค
หรือกลัวเขาแบบ ตามไม่ทัน
กลัวตกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่อย่างงานนี้
กลัวตกมากเลยอ่ะโอเคไป อ่ะเขาได้มินิเกม
หลังๆเหมือนจะไม่มีตกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจใช่ เอ้ยเดินชนโอเคเนี่ยเห็นไหมทุกคน
ไม่ได้เดินชนฉันจะเดินชนอีน้ำตาแท่งนี่หรอก
<laughs> เดินชนโอเคด้วยล่ะเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ตานี้สุ่มเสี่ยงตานี้สุ่มเสี่ยงเฮ้ยเดินชนเดินเดินเดินไอ้ติดหน้าติดตาหมดเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้อ้วน
เขาเดิน <laughs>
ไอ้อ้วนมาแย่งเขาเหรออ้วนแย่งของเขาเหรอ
โอ๊ยลงไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ย <laughs> เดินติดกับเธอเนี่ย
เอ
โดดลงนี้เหรอเฮ้ย6เท่ากัน6เท่ากันมันยังไม่เกิดเลยอะเฮ้ยตรงนี้มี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 7
อ <laughs> แต่นี้ก็มี
7 7มีอีกไหม
อันสุดท้ายอยู่ไหน
อันสุดท้ายอยู่ไหนอันสุดท้ายโอ้ยได้แล้ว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 
ได้แล้ว
อ้า ว เขาไม่ทันนะ โอ้ยเคเขาตามมาแล้วอ่ะทุกคนเขา 19 แล้วอ่ะเขาตามมาแล้วอ่ะ
อ้า ทางไหนอ่ะ อ๋อทางนี้
โอ้ยเขาตามมาแล้วตาพี่ขวัญไปต่อไม่รอแล้วนะเฮ้ยห้ามตกนะห้ามตกนะห้ามล่วง
ล่วงล่วง ล่วง ล่วง
ห้ามล่วงเขาว่าเดินมาถึงตัวนี้ไม่น่าล่วงแล้วสวัสดีเป็นโนเมล โอเค เฮ้ย
รู้ชื่อว่าเธอมีอาชาโน
เคได้มินิเกมอีกแล้วเหรอ
มา
กินคุกกี้เยี่ยมกินคุกกี้กินคุก
กี้ไม่เคยชนะพี่ขวัญเลยอะเขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟแล้วเขาแบบ
กี้
เขาไวกว่า
กินคุกกี้กินคุกกี
มันขึ้นก่อนเชื่อดิพี่มั่นใจว่ามันต้องขึ้นก่อน้ เนี่ยคิดพร้อมกันแต่พี่ขวัญชนะคือไม่ใช่เฮ้ยแต่เราเคยชนะนี่นะ
ไม่รู้รอดู ก็ใช่ไงเธอเคยชนะอยู่อันสุดท้ายแต่เขาชนะ
โอ้ย นี่อันหนึ่งชนะแล้วมั้งน่ะ
อ้าวเขาบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เธอต่อยฉันต้องต่อยตา
อ๋อเขาไม่อยู่ตรงไหนเนี่ยทำไม
ผ่านแล้วมั้ยเอาไม่ผ่าน
อ้าว เขาบั๊กอ่ะ
อาจจะไม่บักก็ได้
เขามาอยู่ตรงที่กินคุกกี้อ่ะ
อ้าวแต่เขาไม่มีให้
จะไม่บั๊กได้ไงอ่ะเขาไม่ได้เข้าไปข้างในอ่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
<laughs> เขาอยู่ตรงที่กินคุกกี้เลยเดินมาถึงแล้วเย้
เนี่ย
38 38 38
ไม่มีทางที่จะชนะเลยอ่ะจริง
ฮ่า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 ถอยได้1ก็ชนะละจริง เย้ ชนะแล้ว
ๆเพื่อจะชนะแต่ผมชนะไปก่อนแล้วอะครับ
<laughs> ก็ใช่ไงก็ถือว่าคุณชนะไงเพราะเราแข่งกัน3เกมอ่ะคุณได้ 2
แต่โดแมเนี่ยเราเลือกตัวถูกสองแต่เดี๋ยวมันกิ่ง
เกมก่อนอ่ะ อ๋อ มีทริคเรื่องตัวด้วยเหรอเฮ้ยแต่ว่าสนุกดีนะแบบเขาสวยด้วยนะใช่ไหมเธอแบบสวยมากอ่ะน่ารักมากโอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย